ค่ะเรามารับชมกิจกรรมแรกกันนะคะ เป็นกิจกรรมจากโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายทาง วัดโนนศิลาราม บ้านโนนหุ่งหมู่ 4 ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น 497,000 บาท โดยจ่ายขาดเงินสะสมประจำปีงบประมาณ 2568 และนำเข้าในข้อบัญญัติ ซึ่งท่านดรคุณากร อักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ได้เล็งเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ในการใช้รถใช้ถนน จึงได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามดำเนินการโครงการดังกล่าว ซึ่งขณะนี้ก็ได้ดำเนินการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องบ้านโนนหุ่งหมู่ 4 และผู้ที่สัญจรผ่านไปมาด้วยนะคะ ที่ได้ใช้ถนนในการเดินทางที่สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เดิมถนนเส้นนี้เป็นถนนลูกรัง เกิดการชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้ประชาชนในพื้นที่เดินทางสัญจรผ่านไปมาด้วยความยากลำบาก เมื่อท่านดรคุณากร อักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ได้ทราบถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามดำเนินโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนบ้านโนนหุ่งหมู่ 4 และผู้ที่สัญจรผ่านไปมาค่ะ